สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้หมอกลงเยอะ เข้าบ้านสายนิดหน่อย คนบางคน ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับ มันเหมือน ว่าจะทำยังไงก็ได้ให้ครอบครัวมันทะเลาะกันให้ได้ ทำยังไงก็ได้ให้ครอบครัวเขาทะเลาะกันเขาด่ากัน เขามีเรื่อง ให้เขาแตกแยกครอบครัวร้าวฉาน ภารกิจของมันนะครับ ครอบครัวร้าวฉานคืองานของเรา เอาจริงๆเนี่ยครับ ข้อมูลหลักฐาน จะไปสู้กันอยู่ในคดีเนี่ยมันก็ยังเบาบาง อันที่จริงคดีถ้ามันมีหลักฐาน ชัดเจนเนี่ยครับ ผมบอกได้เลยว่า แป๊บเดียวไม่ต้องรอนานนะครับ เดี๋ยวไม้ที่ออกเนี่ยครับ ไม้ที่ออกเนี่ย เอาเถอะว่า มันก็ไม่ ต่างไปจากอะไรกับสิ่งที่เราคาดคะเนและก็คิดไว้นะครับ แน่ๆ เรื่องอะไรล่ะ จะหาเรื่องอะไรนอกจากวันนั้นน่ะ วันนั้นเขาไปอะไร ชัยพล ลุงพลไป กรุงเทพ ใครพาไปอะไรยังไง กูไม่รู้ละ กูไม่ก็จะฟ้องอย่างเดียว ก็ฟ้องแต่หลักกิโลล่ะ <coughs> แล้วที่สำคัญนะครับ <coughs> โอ้ เช้าหมอกลงเยอะ เป็นเริ่มไอแล้ว ไม่ต้องไปดูไกลอ่ะ หมายเนี่ย ดูใครนะ อีแต๋นมันซ่าหรืออีแต๋นมันซ่า หรือว่าอิจฉาอีแต๋น เห็นเขาเปิดบริษัท ใช่ไหม เห็นเขาเปิดบริษัท เห็นเขามีนั่นมีนี่ เห็นเขาจมไม่ลง ทำยังไงล่ะ แจ้งความอะไรล่ะ เรื่องอะไร อันยิ่งหมายเนี่ย ผมจะบอกให้ หมายที่ออกมาเนี่ย แน่ๆ เดี๋ยวก็ออกหมายเกี่ยวกับอะไรล่ะ พาใครไปกรุงเทพฯ ล่ะ ใครบ้างนะพาไป นี่ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็เอา มึงก็ขี้คุยไหมนี่ ใช่ไหมล่ะ แต่ก่อนไอ้หมาขี้เรื้อนเนี่ยนะครับ มันก็ขี้คุย ใช่ไหม ขี้คุย ยอมรับไหมว่าตัวเองขี้คุยนะ มึงเก่งมาจากไหน ใช่ไหมล่ะ ขี้เดา เดาว่าอะไร มึงก็ยังเดาแล้วก็ โอ้โห พูดชัดถ้อยชัดคำว่าแม่งเด็กตายเพราะก้านมะยม กูยังจำมาถึงทุกวันนี้เลย มีหลายคนออกมาพูดเยอะแยะมากมาย คุณก็ไม่เคยคิด ไม่เคยคิดว่าผลพวงที่ครอบครัวผมเจอเนี่ย มันจะเป็นยังไง ใช่ไหม เขาก็บอกว่าอะไรนะ พ่อแม่มันเลวอย่างนั้นอย่างนี้ ฆ่าลูกได้ ใช่ไหมล่ะ เพราะก้านมะยม เนี่ย สุดท้ายมันก็เถไถมาหาครอบครัว มาหาน้าแต มาหาตาชงเนี่ยเหมือนกัน เดี๋ยวก็บอกว่าเลี้ยงลูกไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ พูดนะ เห็นไหม คำพูดที่มันเสียดแทง คำพูดที่มันทำร้ายครอบครัวน่ะ มันโผล่มาจากใคร ผมถามหน่อย แล้วหลายๆ ตัว แล้วทีนี้ไม่เคยรับผิดชอบ ทำให้ครอบครัวเขาพังพินาศแล้ว มึงยังแม่ง โอ้โห แถไปเรื่อย นี่มันยังไม่สำนึกอีกนะ มันยังไม่สำนึกอีก แม่งจะฟ้อง จะฟ้องอีแต๋น ก็ฟ้องไปดิ ทุกวันนี้ครับ ทุกวันนี้เขาต้องสู้กันแล้วนะ สู้กับปากหมาๆ อย่างมึงไง ใช่ไหม เพราะอะไร มึงออกมาพูดเนี่ย มึงไม่เคยเลย ไม่เคยออกมารับผิดชอบสิ่งที่มึงพูดแล้วมันกระทบกระทั่งครอบครัว โดนกระทืบเป็นยังไงบ้าง โดนทัวร์ลง โดนคนมาด่า เป็นยังไง มึงไม่รู้ แต่นี่นะ เขาเปิดบริษัทมา เอาเนี่ย เอาใกล้ๆ เนี่ยจะเห็นเนี่ย ป้าแตนลุงพลเนี่ยเปิดบริษัทมนโอม กูก็รีบวิ่งแจ้นแหละ วิ่งแจ้นเลย กูจะฟ้องไง เออ เนี่ยมันเจริญรุ่งเรืองเหรอ มึงรวยขึ้นมาเหรอ มึงมีเงินบ่ กูจะฟ้อง ฟ้องอะไร อิจฉาเขานี่แหละ เออ ก็อิจฉาเขา กูจะฟ้องเขา หลักฐานอะไรวะ เออ มึงจะเอาอะไร กูก็ต้องหาทุกอย่าง หาทุกอย่างที่มันเป็นหาเรื่องอะ เข้าใจไหม หาทุกอย่าง ผมถามนะว่าใจลึกๆ เนี่ย เขาไปทำอะไรให้ ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก ไม่ได้เอายางไปดีดหำมันหรอก ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ได้ล้อว่ามันหัวล้าน แต่ถ้าเขาล้อว่ามันหัวล้าน มึงก็สมหัวมึงแล้ว บักควย เพราะอะไร มึงก็เรียกพี่สาวก็ว่าอีแตน อีแตนอยู่ไหน เขาจะเรียกมึงบักหัวล้านน่ะ บักหัวล้านลื่นคู่นะ <laughs> เออ ใช่ไหมล่ะ ขนาดผมมันยังไม่อยู่กับหัวมันเลย ใช่ไหมล่ะ เออ ขนาดผมยังไม่อยากอยู่กับหัวมึงเลยเนี่ย กูถามเลยว่าใครจะไปคบมึง ใช่ไหม ทีนี้มันความอิจฉาริษยาเห็นเขา เห็นเขาเนี่ย กูมาอยู่ฝั่งนี้แล้วแม่ง โอ้โห งัดไม่จม งัดไม่จม กูก็เล่นทุกอย่าง เล่นทุกอย่างที่มี ดีนะไม่ฟ้องทั้งเห็บทั้งหมัดหรืออะไรเนี่ย อยู่กับหมานั่น อยู่กับหมาป้าแตนฟ้อง ฟ้องหมัดกับเห็บ เห็บหมัด เปรียบไรที่อยู่ตามตัวของหมาป้าแตน มาแอบแฝงกินส่วนบุญ ว่าซั่นว่า ดีนะที่มันไม่ฟ้องหมานั่น เออ คนแบบนี้เขาเรียกว่าคนหาเรื่อง ขี้อิจฉาริษยา นี่จะออกหมาย ออกหมายมันไหม อันที่จริงนะครับผม ออกมาไลฟ์สดพูดถึงเรื่องอะไรนะ พูดถึงเรื่องหมาย หมายออกแน่นอน หมายออกแน่นอน อันที่จริงนะครับ เขาบ่ได้เงินดอก ทำไมเหรอ เขาก็สู้ไปตามกระบวนการแน่นอน มันหมดสมัยแล้ว เออ มันหมดสมัยที่จะออกมาขู่คนนั้นคนนี้ รอหมายได้เลย รอหมายได้เลย มันหมดยุคหมดสมัยแล้ว มีหลักฐานก็ว่ามาสิ ก็แค่นั้นแหละ แต่เท่าที่ดูเนี่ยผมบอกได้เลย ใครๆ มันก็เดาออก ก็ว่ากันก็แก้ต่างกันไป ใช่ไหมล่ะ แต่เอาให้แน่นนะ ผมจะบอกให้นะ เอาให้แน่น เอาข้อมูลให้มันแน่นๆ อย่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ เพราะอะไร แม่ง จะไปฟ้องอะไรแต่ละที มึงเอาข้อมูลให้มันแน่นๆ หน่อย เห็นเขาได้ดิบได้ดีแล้วก็อะไรนะ รีบไปฟ้อง รีบไปฟ้องเขา กูละงงนำ คนพวกนี้มันไม่เคยมองถึงตัวเองว่า มันเลว มันชั่ว มันผิดพลาดอะไร มีอย่างเดียว มีอย่างเดียว มีแต่จะมองถึงโทษคนอื่น มองแต่ความผิดคนอื่น ความผิดของตัวเองไม่เคยมอง มึงผิดพลาดอะไรยังไง มึงไม่เคยมอง มึงพูดไปเนี่ย กลัวเขาฟ้อง แม่งมาขอโทษ กราบแมบแมบแมบ ขอโทษนะครับ แต่อะไรครับ ครอบครัวชีวิตเขาพังแล้ว มึงถึงมาขอโทษ บักควย แหม ทำมาเป็นฮีโร่ ฮีโร่หูขี้นี่ เว้ามาดูสูน คนบ้านนอกก็บ่ได้งึดผู้ใดเด้อ บักหัวล้าน